ข้างหน้านะคะจะเป็น ประตู ทางเข้านะคะ ต้นน้ำแม่สงะ ทีมนี่มันต้นอะไรเนี่ย
ถามซื้อผมแสนหนึ่งอ่ะเขาจะไปปลูกที่พืชสวนโลกอ่ะ
ต้นที่ใหญ่มากค่ะ ต้นเมเปิล ทั้งเขาเลยทุกคนดูนะคะ ตรงนี้ยาวมาตรงนี้ คือไร่สตรอเบอรี่หมดเลยนะคะ ควันแบบเยอะมากค่ะ และการเดินทางของเราวันนี้นะคะ เราเริ่มออกเดินทางกันจากอำเภอปายค่ะ เนื่องจาก อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยเรามานอนที่อำเภอปายหนึ่งคืนค่ะ และสำหรับเส้นทางที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นทาง หนึ่งสองหกห้า ปายสะเมิงนะคะ หรือว่าเส้นผ่านอำเภอกัลยาณิวัฒนานั่นเองค่ะ เนื่องจากหน่วยจัดการต้นน้ำแม่สะงะนะคะ ก็จะตั้งอยู่ก่อนถึงอำเภอสะเมิงเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ และจากแยกวัดจันทร์ตรงนี้นะคะ พวกเราเนี่ยก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ โดยทางเนี่ยก็เป็นทางที่เรียบแล้วก็ดีมากๆเลย
น้ำพุร้อนเนี่ยเนี่ย
อ๋อเหรอ เฮ้ย นี่คือน้ำพุร้อน โห จริงด้วย คนนี่คือน้ำพุร้อนค่ะ โห ควัน ควันเยอะมาก คือ บ่อน้ำพุร้อนที่อยู่ข้างทางเลยค่ะ ดู ควันแบบขโมงโฉงเฉงมากเลยนะคะ น้ำแบบพุ่งขึ้นมาแบบแรงมากๆนะคะ น้ำพุร้อนที่มีอุณหภูมิถึง เก้าสิบสี่ องศาค่ะทุกคน ซึ่งปกติเนี่ยก็จะมีชาวบ้านมาเปิดร้านขายไข่ไก่นะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาต้มไข่ออนเซ็นในน้ำพุร้อนค่ะ แต่ด้วยความที่รัดไปเนี่ยเป็นช่วงโควิดค่ะ ชาวบ้านก็เลยพากันปิดร้านนะคะ ทำให้เราเนี่ยอดต้มไข่ออนเซ็นเลยค่ะ น่าเสียดายมากๆเลย นี่มันเป็นไข่สีขาวเหมือนกับที่แจ้ซ้อนเลยพี่ยิ้มเนี่ย เป็นเนี่ยมันเป็น โอ้ย โอ้ยร้อน โอ้ย ร้อน แต่ตรงนี้ทุกคนดูนี่คือสตรอเบอรี่ทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหมเนาะ
คนเดินเก็บคนจะแบบ
เยอะมากตรงเนี้ยสองฝั่งนี่คือไร่สตรอเบอรี่หมดเลยนะคะ ซื้อกันใหญ่เลยนะคะ ข้าวเหนียวไก่ทอด นี่นะคะเรายืนอยู่ที่บ้านดงสามหมื่นนะร้านที่เรามาซื้อไก่ทอดนะคะ
ไม่มี
ตรงนี้นะคะมีไร่สตรอเบอรี่แบบเยอะมากนะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามีสตรอเบอรี่ราคาส่งค่ะทุกคน แถวนี้ปลูกสตรอเบอรี่อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะโอ้
ส่งอย่างเดียวเลยใช่ เพราะส่วน ส่วนมากที่อื่นเขาจะเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่จะเป็นทำราคาส่งเลยเน้นส่ง
เราเดินตามทางไป แบบทั้งเขาเลยทุกคนดูนะคะ ตรงนี้ยาวมาตรงนี้คือ ไร่สตรอเบอรี่หมดเลยนะคะ โดยชาวบ้านส่วนใหญ่ของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นชนเผ่าม้งค่ะ แล้วก็ทำอาชีพในการปลูกสตรอเบอรี่กันอย่างเดียวเลย ที่เห็นเป็นไร่สตรอเบอรี่ใหญ่ๆขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะคะ มีแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้เป็นสิบสิบเขาเลยค่ะ อันนี้คือตัวใหญ่สุดนะคะ
อืม
สองร้อยห้าสิบ
ใช่ตัวตัวนี้จะอยู่ได้นาน แต่ถ้าลูกแดงเนี่ยจะอยู่แค่เอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่เพราะต้องรีบกินเลย
และการได้มาเที่ยวไร่สตรอเบอรี่ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ถือเป็นอะไรที่มิลินเนี่ยสนุกและ happy มากๆเลยค่ะ เพราะปกตินี่มิลินเนี่ยจะเป็นเด็กที่ชอบทานสตรอเบอรี่แล้วก็ชอบเก็บสตรอเบอรี่มากๆเลยค่ะ และจากบ้านดงสามหมื่นนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมุ่งตรงไปที่จุดกางเต็นท์ของเราวันนี้ก็คือหน่วยจัดการต้นน้ำแม่สะงะนั่นเองค่ะ และสำหรับที่ตั้งของหน่วยจัดการต้นน้ำแม่สะงะนะคะ จะตั้งอยู่ที่ตำบลแม่นาจร อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่จะมาที่หน่วยจัดการต้นน้ำแม่สะงะนะคะ แล้วไป search ในแผนที่ของ Google นะคะ มันจะไม่ขึ้นตำแหน่งที่ตั้งของหน่วยจัดการต้นน้ำแม่สะงะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ รัฐก็จะมีแผนที่คร่าวๆให้นะคะ แต่เพื่อให้ง่ายนะคะ ต่อการเดินทางมาเนี่ย รัฐจะแนะนำให้เพื่อนๆปักหมุดที่โครงการหลวงแม่แฮก่อนค่ะ
ขวามือโครงการหลวงแม่แฮ
และจากแผนที่นะคะ โครงการหลวงแม่แฮนะคะ จะตั้งอยู่ที่ถนนชบสี่ศูนย์ห้าสามค่ะ พวกเราก็วิ่งตามถนน สี่ศูนย์ห้าสาม ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะผ่านโรงเรียนบ้านแม่แฮน้อยนะคะ จากนั้นก็ขับผ่านไปอีกประมาณสัก สอง กิโลเมตรค่ะ มันจะมีทางแยกนะคะ เป็นถนนตัดใหม่ แล้วก็ถนนสายนี้เนี่ยจะชื่อว่าถนนสายแม่แฮน้อยนะคะ ไปบ้านแม่สงะใต้ค่ะ ซึ่งเราขับตามถนนเส้นนี้ไปประมาณสัก สิบ กิโลเมตรค่ะ ก็จะเจอทางเข้าไปยังหน่วยจัดการต้นน้ำแม่สงะแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเราก็ถึงทางเข้าของหน่วยจัดการต้นน้ำแม่สงะแล้วนะคะ ก็คืออยู่ระหว่างทางของถนนสายแม่แฮน้อยนะคะ ไปบ้านแม่สงะใต้ค่ะซึ่งทางเข้าเนี่ยก็จะมีจุดสังเกตเป็นไม้กั้นแบบนี้ค่ะ
เหมือนเราขับจากตรงที่เราจอดประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะเนี่ย
จากทางเข้านะคะ เราเนี่ยจะต้องขับอีกประมาณ สี่ กิโลเมตรนะคะเป็นเส้นทางลูกรังนะคะแล้วก็
อันนี้คือเข้ามาที่ตรงทางเข้า
จะมีหินลอยเป็นบางช่วงค่ะ
การต้นน้ำแม่สงะแล้วนะคะ
ซึ่งวิวสองข้างทางนะคะ ก็จะเป็นป่าสนที่ร่มรื่นแบบนี้ตลอดเส้นทางเลยค่ะ
สองข้างทางก็จะเป็นป่าต้นต้นสูงมาก ทางก็จะเป็นทางลูกรังนะคะ
และตอนนี้นะคะ พวกเราก็เดินทางมาถึงหน่วยจัดการต้นน้ำแม่สงะแล้วค่ะ ซึ่งหน่วยนี้นะคะ ก็คือหน่วยจัดการต้นน้ำที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาเล็กๆนะคะ ซึ่งเทือกเขาที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเทือกเขาเดียวกับดอยอินทนนท์นั่นเองค่ะ ซึ่งพื้นที่ตั้งของหน่วยจัดการต้นน้ำแม่สงะเนี่ยก็จะมีความสวยงามเป็นวิวต้นสนนะคะ แล้วก็มีต้นเมเปิลที่ใหญ่มากๆเลยและที่นี่นะคะก็ยังมีต้นไม้หน้าตาแปลกๆนะคะ ที่รับรองว่าเพื่อนๆต้องไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่ๆเลยค่ะ ซึ่งเจ้าต้นไม้ต้นนี้นะคะ ก็จะมีใบเหมือนต้นสนนะคะ แต่ก็จะมีกิ่งก้านออกมายาวแล้วก็ต้นสูงมากๆเลยค่ะ
อันนี้มันมันเป็นไม้เมืองนอกครับมันมาจากออสเตรเลียครับ
อืม อ๋อ เอามาจากออสเตรเลีย
เขาเรียกว่า มันมันมันไม่ใช่เป็นตระกูลสนนะครับ มันเป็นตระกูลนัด มันเป็นตระกูลถั่วครับเขาถามซื้อผมแสนหนึ่งอ่ะเขาจะไปปลูกที่พืชสวนโลกอ่ะ
อืม โห
ผมไม่ขายบอกว่าโอ้โหขายได้ผมโดนย้ายยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่
ก็มี
ต้นอะไรนั่นเดี๋ยว
ต้นนางพญาเสือโคร่งด้วยนะคะ
ใช่ดอกกำลังจะบาน
และอีกหนึ่งไฮไลท์ของการมาเที่ยวที่หน่วยจัดการต้นน้ำแม่สะงะนะคะ ก็คือการได้มานั่งชมวิวอยู่ริมอ่างเก็บน้ำค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะได้รับฉายาว่านี่คือปางอุ๋งสองนั่นเองค่ะ สวยเนาะ
อันนี้เขาเรียกว่าปางหมูสอง
อืม
ผมว่าผมจะหาไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าหงส์หรือว่าเนี่ยนะมาปล่อยสักคู่หนึ่งอ๋ออันนี้ท่อไอ้ที่หลังคาสีเขียวนี่เราใช้ผลิตไฟฟ้าครับ
อ๋อ เอาน้ำปั่นไฟอีก
ครับ
โอ้เขาท่า
แล้วก็ไอ้ที่ท่อขาวนี่ไปนี่จะตีน้ำเอาไว้เก็บไว้ทั้งไอ้แท้งน้ำข้างบนแล้วก็ปล่อยมาใช้บริเวณสำนักงาน
โห ทุกคน ต้นนี้ก็ต้นเมเปิลนะคะ ตรงนี้ต้นเมเปิลใหญ่มาก ยากนะที่เห็นหน่วยที่จะมีนาค
ไม่เคยเห็นเลย
เออ ไม่เคยเห็นเลยนะ ตรงนี้
ภาคนี้ก็คือเป็น สัตว์ป่าที่ ตัวชี้ดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ไม่มี
อืม
ไม่มี สารพิษไม่มีอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ได้
ไม่ตัดนี้ วันนี้เรามีทุกตำนะคะ จะกินตำอะไร
นี่หน่อยนะ
เป็นซอยจุครับฉายาใหม่เขา
จริงต้องจิ้มนู้นก่อน แล้วก็
นี่นี่มาจุ่มเอาเลยแป๊บเดียวมันก็นี่แล้ว ไม้อะไรก็ไม่รู้ค่ะ เป็นสีม่วงๆคือห้องน้ำของที่นี่นะคะ จะอยู่ด้านหน้าของ นี่ ด้านหน้าของอาคารนะคะ เราเข้าไปดูห้องน้ำกันนะคะ เราเข้าไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำที่นี่นะคะก็ ไม่ได้แยกชายหญิงนะคะ มีด้วยกันสี่ห้อง
และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะของการมาเที่ยวที่หน่วยจัดการต้นน้ำแม่สะงะก็คือ เราจะเฝ้ารอเวลาสี่ทุ่มค่ะที่จะเห็นพระจันทร์เต็มดวงนะคะแล้วก็โผล่พ้นทิวสนขึ้นมาที่เป็นลักษณะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะซึ่งสิ่งนี้นะคะเขาเรียกกันว่าประตูแห่งกาลเวลานั่นเองค่ะ
สิบองศานะคะ เมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำใช่ไหม <laughs> ทริปแรกนะคะ หลอดแตกเลยนะคะอันนี้ พี่ยิ้มทำตกในห้องน้ำนะคะ ผ่านมาสามเมนูแล้ว เมนูนี้เป็นเมนูที่สาม
อืมไวสั้น
น่าน่ากินมาก
สั้นตุ๋น ก็อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวลองกินดูนะคะ อันนี้คือตุ๋นทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะคะ
อืม
วัวไบซัน
ตัวไบซัน เป็นไงคะ
ตุ่มไว้ทั้งคืนจริงเหรอ
จริง
ไม่ได้เอาออกเลยเหรอ
ไม่ได้เอาออกเลย เป็นไงพี่ยิ้ม
หน้าเรามันเลยเปื่อยอะไร
อร่อยอร่อย
อร่อยเหรอ
นุ่ม
เปื่อย
สรุปแล้วมันคือวัวไบซันใช่ไหม อ๋อ เนื้อควาย
อันที่มันวัวตัวอ้วนที่มีหนอกอะเหรอ
น็อตเมื่อคืนชาบูอร่อยไหม
อร่อยครับ
เช้านี้เอาอีกไหมชาบู
เอาครับ
<laughs> น็อตเสพติดชาบูแล้วนะคะ
จิ้มแหกโค้ง
เสียบลบ
โค้งเยอะ
และตอนนี้นะคะพวกเราก็รีบเก็บของนะคะแล้วจะต้องออกเดินทางกันต่อแล้วค่ะ ซึ่งสำหรับพวกเรานะคะที่ได้มาแคมปิ้งที่นี่สองวันหนึ่งคืนเนี่ยก็ถือเป็นความประทับใจแล้วก็ถือเป็นการพักผ่อนที่ดีมากๆสำหรับพวกเราเลยค่ะ ซึ่งก่อนกลับนะคะพวกเราเนี่ยก็ได้มอบยาแล้วก็ของใช้ประจำวันเพื่อเป็นการขอบคุณทางหน่วยนะคะที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีแล้วก็ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาเที่ยวได้มาพักผ่อนในวันนี้ค่ะ และสำหรับการเดินทาง Road trip ของพวกเรานะคะ ก็ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ใน อี พี หน้านะคะ พวกเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อเนี่ย เพื่อนๆสามารถกดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ และขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ